วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า เราจะ เอากระดาษทรายรูปตัวนี้ แล้วก็เราจะทำสีขาว ซึ่งเรายังไม่เคยเรียน แต่เดี๋ยวพวกเราเอาแค่ทาก่อนยังไม่ต้องถึงขนาดพ่น กล่องอันนี้จะเป็นสีขาว พอทำสีเสร็จเราค่อยมาติดอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นตอนติดอุปกรณ์นี่ต้องระวังนะ เดี๋ยวมันจะถลอกง่าย เวลาถ้าเราเดี๋ยวต้องหาผ้าหรือหาไม้อัดที่สะอาดสะอาดแต่โต๊ะบนโต๊ะนี้ไม่ได้โต๊ะนี้สกปรก เดี๋ยวชิ้นงานเราจะเสียหาย
ให้น้องเตรียมผ้ามาเหรอคะอาจารย์หรือยังไงคะอาจารย์
ก็ดีเหมือนกันเป็นผ้าเนี่ยขอให้เนี่ยวางตัวนี้ได้แค่นั้นเองผ้าผืนเล็กเนี่ยวางไว้ ต้องเอาผ้าปูที่นอนที่บ้านมา บอกไว้ก่อน ถ้าเอามาต้องเอาหมอนมาด้วย ส่งตัวแทนมาคนหนึ่ง ตัวแทนคนหนึ่งมา วันนี้เป็นไงบ้างผลการเรียนของเราพวกเรา
สีเขียว มาสีเขียว
มา
ค่ะโอป้าบอกว่าขอขอบคุณอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์
การจร
อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำเรื่องหูอะค่ะหูของกล่องชิ้นนั้นนะคะ แล้วก็ ก็ขอโทษด้วยที่หนูเป็นต้นแบบที่วัดขนาดผิดแล้วก็เพื่อนๆก็เลยผิดตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้รอบนี้จะเอาจริงแล้วนะคะ
อันนี้ดีนะรู้จักมาขอโทษ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ รู้จักมาขอโทษเพื่อนโอเค ดีดี นี่เรียกว่ามี น้ำใจนักกีฬาผิดแล้วรู้ตัว แล้ววันหลังเราก็อย่าไปลอกเพื่อนนะ ไม่เอานะ